สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love เวอร์ชัน ro สองจุดศูนย์ ทุกคนนะครับ สำหรับ Server C นะครับก็กำลังจะอัปเดตนะครับ patch ใหญ่นะนั่นก็คือเอ่อ Abyss Lake นะครับแล้วก็ Hero Card นะครับนะ สำหรับวันนี้นะสิ่งที่เราจะมา แนะนำแล้วก็หยิบมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่อง การอัปเกรด rune นั่นเองนะครับ สำหรับการอัปเกรด rune นั้นนะครับในวันนี้เราก็จะแนะนำแบบลงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ อาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนนะครับต้องการรู้ก็ได้นะครับเดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันนะครับ การอัปเกรด rune นะครับ ผู้เล่นก็ต้องรู้ก่อนว่าการอัปเกรด rune นั้นจะสามารถอัปเกรดได้เฉพาะ rune ม่วงเท่านั้นนะครับนะ โดยการอัปเกรด rune นั้นนะครับผู้เล่นก็จำเป็นจะต้องหาวัตถุดิบมานะครับ หาวัตถุดิบมาสะสมให้เยอะๆนะครับแล้วก็นำวัตถุดิบเหล่านั้นนะครับมา อัปเกรด rune นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด อีกรอบกันนะครับว่าการอัปเกรด rune นั้นทำอย่างไรนะครับ เราก็เข้ามา ที่หน้า rune นะครับนะ เข้ามาที่แท็บที่สี่นะครับ สำหรับแท็บที่สี่นี้มันก็จะมีการปรับปรุงหน้าตาฟังก์ชันของ rune ใหม่นะครับนะ หากผู้เล่น นะครับ จะทำการอัปเกรด rune นะครับผู้เล่นก็เลือก rune ไปสัก rune หนึ่งนะครับที่ต้องการอัปเกรดนะครับ มันก็จะขึ้นรายละเอียดมาให้ผู้เล่นเห็นนะครับว่า rune ดังกล่าวนั้นแถวไหนอัพได้แถวไหนอัพไม่ได้นะครับนะ ถ้า rune แถวไหนอัพได้นะครับมันก็จะขึ้นแสดงวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในการอัปเกรดนะครับ ทีนี้การหาวัตถุดิบนะครับนะหาอย่างไงนะ เราก็เข้ามาที่ฟังก์ชันที่สองตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับก็จะเป็นการนำ rune ต่างๆนะครับสีต่างๆไม่ว่าจะสีเหลืองเอ้ย ไม่ว่าจะสีเขียวสีฟ้าสีม่วงนะครับนำ rune เหล่านั้นที่ผู้เล่นไม่ได้ใช้นะครับ ก็นำมาย่อยนะครับ เพื่อ เก็บสะสมวัตถุดิบนะครับ อ่ะอันนี้ผมก็ทำตัวอย่างให้ดูนะครับไม่ได้ย่อยจริงนะ อ่ะอันนี้ก็ทำการย่อย อ่ารูนม่วงปกตินะครับก็จะได้วัตถุดิบมานะครับ แล้วต่อมาก็ทำการย่อยรูน เอ่อ star นะครับ อีกระดับหนึ่งนะครับก็จะได้วัตถุดิบมาเช่นกันนะครับเนี่ย ผู้เล่นก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับย่อยรูนย่อยรูนย่อยรูนเพื่อเก็บสะสมวัตถุดิบนะ เมื่อได้วัตถุดิบครบถ้วนตามที่ต้องการแล้วนะครับเราก็ เอ่อ นำไปอัปเกรดรูนกันนะครับนะ วัตถุดิบที่ใช้นะครับการอัปเกรดรูนม่วงนะครับเอ่อรูน รูนม่วงปกติรูนม่วง S ปกติกับรูนม่วง S Star นะครับวัตถุดิบที่ใช้เอ่อมันจะคนละประเภทกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดนะครับรูน S Star นะครับก็จะใช้วัตถุดิบตัวนี้นะครับ เมื่อสะสมวัตถุดิบครบถ้วนแล้วก็กดอัปเกรดได้เลยนะครับนะ อีกอันนึงก็จะเป็นรูน S ปกตินะครับก็สะสมวัตถุดิบให้ครบนะครับนะเมื่อครบถ้วนตามที่มันกำหนดก็กดอัปเกรดได้เลยนะครับมันไม่ได้มีอะไรยาก สิ่งที่ยากคือการ ย่อยรูนเพื่อหาวัตถุดิบนั่นเองนะครับ เมื่อผู้เล่นทราบการหาวัตถุดิบนะครับในการอัปเกรดรูนแล้วนะครับทีนี้ เราก็จะมาดูรายละเอียดการอัปเกรดรูนกันนะครับโดยผมจะแบ่งเป็นสองหัวข้อนะครับ หัวข้อแรกนะครับนั่นก็คือ รูนที่ผู้เล่น สามารถอัปเกรด ได้สูงสุด แค่ระดับสองดาวเท่านั้นนะครับ สำหรับรูนที่ผู้เล่นสามารถอัปเกรดได้ สูงสุดแค่ระดับสองดาวนะ ก็จะเริ่มตั้งแต่รูนที่ไม่มีดาวนะครับรูนที่ไม่มีดาวรูนนี้นะครับ จนถึง รูนสองดาวนะครับนะ ก็ตั้งแต่รูนที่ศูนย์ดาวนะครับรูนหนึ่งดาว รูนสองดาวนะครับนะรูนเหล่านี้ผู้เล่นก็สามารถอัปเกรดรูนได้ถึงระดับสองดาวเท่านั้นนะครับนะ สำหรับสำหรับรูนระดับสองดาวที่อัปเกรดได้นะครับอันนี้ผู้เล่นก็ ให้ดูเป็น รูนรูนไปนะครับให้ให้ดูที่คุณสมบัติตัวรูนเอา ถ้า คุณสมบัติ ของรูนสองดาว อันไหนที่สามารถอัปเกรดได้นะครับผู้เล่นก็กดอัปเกรดไปเลยนะครับ หัวข้อที่สองนะครับที่ผู้เล่นอยากทราบกันนะครับนะนั่นก็คือ การอัปเกรด rune นั้นนะครับสามารถอัปเกรดเป็น rune ระดับสามดาวได้หรือไม่นะครับ เอ่อคำตอบคือได้นะครับ แต่ แต่ช้าแต่มันมีข้อแม้นิดหนึ่งนะครับ คือว่าการอัปเกรด rune ระดับสามดาวนั้นนะครับ ผู้เล่น นะครับ ถ้าอยากอัปเกรด rune ระดับสามดาว ก็ต้องใช้ rune ระดับสามดาวเท่านั้นนะครับนะ ก็ต้องใช้ rune ระดับสามดาวในการอัปเกรดเท่านั้นนะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่ผม เอ่อขึ้นให้ดูนี้นะครับนะ rune ตัวนี้นะครับก็เป็น rune ระดับสามดาวนะครับเพียงแต่ว่า มันจะมีเอ่อหนึ่งดาวสีเทา นะครับ อยู่ในนั้นด้วยนะครับนะแล้วก็จะมีสองดาวสีทองนะครับ เมื่อผู้เล่นเลือก rune นะครับไปไว้ใน ฟังก์ชันเพื่อทำการอัปเกรดนะครับนะตัวระบบนะครับมันก็จะขึ้นโชว์คุณสมบัติให้เห็นนะครับ และบางคุณสมบัตินั้นนะครับ ผู้เล่น ก็สามารถอัปเกรดคุณสมบัติของ rune ได้นะครับนะ เมื่อผู้เล่นเห็นเหล่านี้แล้วนะครับ ผู้เล่นก็กดอัปเกรดไปเลยนะครับนะ นี่นะครับกดอัปเกรดไปเลยนะครับ เมื่อกดอัปเกรดเสร็จผู้เล่นก็ จะได้ rune ระดับสามดาวแล้วนะครับนะแต่เป็น สามดาวสีทองนะครับ สุดท้ายนะครับระบบการอัปเกรด rune ถามว่ามันดีไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าโคตรดีนะครับนะ เพราะอะไรเพราะผู้เล่นไม่จำเป็นต้องไป ลุ้นนะครับไม่จำเป็นต้องไปลุ้นต้องไปนั่งเสียใจนะครับหากสุ่ม rune ไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับนะ เออถึงแม้ระบบการอัปเกรด rune นะครับมันจะอัปเกรดเอ่อสูงสุดที่ สองดาวทองนะครับเออมันก็เพียงพอแล้วสำหรับผู้เล่นนะครับนะ ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วนะครับ นั่นแหละนะครับ สำหรับผู้เล่นเอ่อเซิร์ฟเวอร์ sea นะครับก็ รอ รออัปเกรด rune หลังจาก การอัปเดตเข้าเซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการติดตามนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ